ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เป็นทุกข์ ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ กล่าวโดยสรุปแล้ว ปัญจุปาทานขันธ์ ขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน เป็นตัวทุกข์ นี้เรียกว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การเกิด การกำเนิด การก้าวลง การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าความเกิด ภิกษุทั้งหลาย ความแก่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความเสื่อมไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าความแก่ ภิกษุทั้งหลาย ความตายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลายไป การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าความตาย ภิกษุทั้งหลาย ความโศกเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศก ความเศร้า ความเป็นผู้เศร้า ความโศกกลุ้มกลัด ความโศกสุมกลุ้มกลัด ของบุคคลผู้เผชิญแล้ว ด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้ว นี้เรียกว่าความโศก ภิกษุทั้งหลาย ความร่ำไรรำพันเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความคร่ำครวญ ความร่ำไรรำพัน การคร่ำครวญ การร่ำไรรำพัน ความเป็นผู้คร่ำครวญ ความเป็นผู้ร่ำไรรำพัน ของบุคคลผู้เผชิญแล้ว ด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้ว นี้เรียกว่า ความร่ำไรรำพัน ภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์กายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความทนได้ยากที่เป็นไปทางกาย ความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางกาย ความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุก ที่เกิดแต่ความกระทบทางกาย นี้เรียกว่า ความทุกข์กาย ภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์ใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความทนได้ยากที่เป็นไปทางใจ ความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางใจ ความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุก ที่เกิดแต่ความกระทบทางใจ นี้เรียกว่าความทุกข์ใจ ภิกษุทั้งหลาย ความคับแค้นใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความกลุ้มใจ ความคับใจ ความเป็นผู้กลุ้มใจ ความเป็นผู้คับใจ ของบุคคลผู้เผชิญแล้ว ด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้ว นี้เรียกว่าความคับแค้นใจ ภิกษุทั้งหลาย ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะเหล่าใด ในโลกนี้ ที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจ มีแก่ผู้นั้น หรือว่าชนเหล่าใด เป็นผู้ไม่หวังประโยชน์ ไม่หวังความเกื้อกูล ไม่หวังความผาสุก ไม่หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขา การต้องไปด้วยกัน การต้องมาด้วยกัน การต้องอยู่ร่วมกัน ความระคนกัน กับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้น นี้เรียกว่า ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะเหล่าใด ในโลกนี้ ที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีแก่ผู้นั้น หรือว่า ชนเหล่าใด เป็นผู้หวังประโยชน์ หวังความเกื้อกูล หวังความผาสุก หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขา เช่น มารดา บิดา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง มิตร อมาตย์ ญาติสาโลหิตก็ตาม การไม่ได้ไปร่วมกัน การไม่ได้มาร่วมกัน การไม่ได้อยู่ร่วมกัน ความไม่ได้ระคนกัน กับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้น นี่เรียกว่า ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาอย่างใดแล้ว ไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ย่อมเกิดความปรารถนาขึ้น ว่า โอหนอ ขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา และความเกิดเล่า ก็อย่าพึงมาถึงเราเลย ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา นี้เรียกว่า ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอ ขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา และความแก่เล่า ก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลย ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่า ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอ ขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา และความตายเล่า ก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลย ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่า ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เป็นธรรมดา ย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอ ขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เป็นธรรมดา และความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจเล่า ก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลย ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่า ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้น เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายกล่าวโดยสรุปแล้ว ปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ปัญจุปาทานขันธ์ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เหล่านี้แลเรียกว่า กล่าวโดยสรุปแล้ว ปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เบญจขันธ์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย รูปชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือปราณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่ารูปขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย เวทนาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่า เวทนาขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย สัญญาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่าสัญญาขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่าสังขารขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม นี่เรียกว่า วิญญาณขันธ์ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเบญจขันธ์